สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เพื่อนๆขอมานะคะ ก็คือหัวข้องานใหม่อะไรดีขึ้นอะไรแย่ลงนะคะเผื่อใครตอนนี้เพิ่งย้ายงานหรือกำลังมี plan ที่จะย้ายงานจะได้มาดูล่วงหน้ากันไปก่อนเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยมีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กองให้เวลาอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมอย่างที่บอกไปเนาะยังไงก็มาลองดูแล้วกันนะคะว่าแต่ละกองจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันเลย กองที่1นะคะแอบมาดูซิใครเพิ่งย้ายงานหรือกำลังคิดจะย้ายงาน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ก็อาจจะมีแนวโน้มแล้วกันเนาะเหนื่อยขึ้นนะคะคือต้องใช้คำว่าคุณหลายๆคนเนี่ยน่าจะเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะสู้รบปรบมือพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอย่างเลยพร้อมที่จะเป็นผู้นำนะคะแต่ทีเนี้ยด้วยไพ่ตัวนี้เขาเรียกว่าขาดในเรื่องของการใช้สติปัญญาเหตุและผลการวิเคราะห์พิจารณาให้ถี่ถ้วนดังนั้นใครที่เลือกกองนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังจะเปลี่ยนหรือเปลี่ยนไปแล้วก็ตามนะคะแต่ทิศทางไพ่เขาบอกว่าเฮ้ยเราลองใช้อะไรที่มัน ไม่ต้องไปเหนื่อยแรงมากเกินไปก็ได้นะเหมือนเราต้องมีทั้งบูทั้งบุญเนาะในชีวิตของเราทุกคนนั่นเอง อะไรคือเหตุผลนะคะที่ทำให้คุณ อยากเปลี่ยน บางคนอาจจะแบบเอมี่เราเปลี่ยนแบบว่าด้วยอารมณ์เลยอะ ใช่ไหมตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่ทำให้ตัวเองอยากเปลี่ยนงานครั้งนี้ อาจจะเบื่อเกินไปหรืออาจจะรู้สึกแบบอยากไปเรียนรู้อะไรที่แปลกใหม่ดูบ้างนะคะ ทำไม มีพร้อมในเรื่องของเงินเรื่องของคนรอบข้างการช่วยเหลือการสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างหรือการที่อยากทำอะไรเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้น นั่นเอง อยากมีเพื่อนใหม่สังคมใหม่แล้วตอนนี้อยากออกไปสู่โลกกว้างมากขึ้น และดีด้วยนะคะทีนี้พอมันเป็นไพ่ที่ดูดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งนี้ก็สนับสนุนละกันแต่ทีนี้ไนท์ถือดาบที่ขึ้นมาค่ะ อยากรู้ว่าไนท์ถือดาบมันคืออะไรสักนิดเนาะ คืออิทธิพลไพ่มันเหมือนกับเพื่อนๆอยากจะลองทำอะไรที่มันดูแบบว่าดีขึ้นเก่งขึ้นได้ดูแลอะไรมากขึ้นหรือทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะอยากเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นก็เป็นได้ สิ่งที่ดีขึ้นจากการย้ายที่ทำงานนะคะเมื่อเทียบกับที่เก่าอะไรคือสิ่งที่ดีขึ้น อิสระ ร่วมทุกข์ร่วมสุขระหว่างกันได้ทำอะไรที่ใหม่ๆบ้าง อะไรคือจะเป็นสิ่งที่แย่ลงบ้างคะ โอ้บางคนบอกไม่อยากจะฟังเลยนะฟังไว้หน่อยนะ อะไรจะคือสิ่งที่แย่ลงการใช้เงินนะคะอันนี้ต้องระวังหน่อย ไพ่สองเหรียญขึ้นมา เนาะ มีแนวโน้มแล้วกันที่พอเราอิสระมากขึ้นเราก็จะชิลขึ้นพอชิลขึ้นคุณก็อาจจะลืมไปว่าเฮ้ยฉันต้องเก็บเงินหรือเปล่าหรือฉันจะต้อง มีการเตรียมความพร้อมในอนาคตที่มันอาจจะไม่มั่นคงหรือเปล่าถ้าดูแบบนี้แล้วสิ่งที่ดีขึ้นคือตัวคุณเองความรู้สึกของคุณการเป็นอิสระของคุณเองการได้ทำอะไรในเรื่องราวที่แปลกใหม่ได้เรียนรู้อะไรในสิ่งที่แปลกใหม่แต่สิ่งที่มันจะแย่ลงในการเปลี่ยนงานครั้งนี้คือเรื่องของการใช้เงินนะคะการติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังหน่อย ระวังอย่างไร ดูแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะอ่ะคุณเลยอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่เติมปรนเปรอความสุขให้กับตัวเองมากๆไม่ได้บอกว่าเงินจะน้อยลงนะคะแต่อาจจะเหมือนกับคุณอาจจะได้รายได้เยอะขึ้นนะแต่การใช้เงินมันก็เยอะตามไปด้วย แอบจะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปเจอเพื่อนเท่าไหร่ด้วยนะคะเลยมีโอกาสแล้วก็มีแนวโน้มที่คุณจะต้องติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆแล้วคนรอบข้างผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือสื่อออนไลน์ เป็นเพราะหลายคนก็น่าจะ รักสบายคือมันมีทั้งสองด้านเลยนะพอไพ่เป็น2ดาวกับ2คทาแบบนี้คือคุณอาจจะไม่มีเวลาไปหาเพื่อนเลยเพราะอยู่กับตัวเองหรือแง่หนึ่งก็คือมีแต่เวลาไปเที่ยวอ่ะจนไม่มีเวลาที่จะทำในสิ่งที่ เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่เก็ตไหม มันเลยมีเกณฑ์ในการใช้เงินเยอะ ไพ่อยากเตือนคุณหรืออยากแนะนำอะไรคุณคะในการย้ายงานของคุณครั้งนี้ไพ่อยากเตือนหรืออยากแนะนำอะไรให้กับคุณ ทำงานต้องเป็นปึกแผ่นนะคะ ต้องกล้าเริ่มต้นกล้าที่จะสู้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับคนรอบข้างและวางแผนอะไรในระยะยาวหน่อยอย่าทำอะไรแบบแค่วันนี้พรุ่งนี้จบไม่เอาคือให้ทำอะไรแบบว่ามองไปไกลๆณโอกาสนี้เท่าที่ดูแล้วการย้ายงานของคุณครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะไม่ได้มีอะไรที่แย่เลยนะเท่าที่ดูนะคะอาจจะมีเรื่องเงินที่เมื่อกี้เอมี่บอกไปเนาะแต่ว่าถ้าดูแล้วถ้าไพ่อยากจะเตือนเลยก็คืออาจจะให้คุณยอมรับการช่วยเหลือจากคนอื่นเขาหน่อยนะคะอย่าไปคิดในสิ่งที่คุณมีลองตักตวงหรือว่าอาจจะเสริมสร้างโอกาสตัวเองให้มันมากขึ้นหน่อยอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าการวางแผนให้มากขึ้นเนาะใช้สติปัญญาให้มากขึ้นอย่าชุนเฉียว งานใหม่ของคุณค่ะ คุณจะเด็ดขาดมากขึ้นคุณจะเก่งมากขึ้นและจะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างชัดเจน แต่ต้องระวังเรื่องอะไรคำพูดของคุณเอง การสื่อสารของคุณเอง พอมันเป็นคิงดาบแล้วมาเป็นสี่ดาบแบบนี้นะ เราก็จะเตือนว่าบางครั้งการพูดของคุณอาจจะทำให้คนรอบข้างไม่ค่อยอยากเข้าหาคุณเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องทำเลยก็คืออะไรคะ ใช้หลักบูบุญนะ ให้มันร่วมกันนั่นเองนะคะ จริงๆดูแล้วจากกองแรกนี้ใครที่เพิ่งย้ายงานก็ถือได้ว่าเป็นการยกย้ายที่ดี หรือใครกำลังคิดกำลังจะย้ายงาน ก็สามารถที่จะบอกได้เลยนะคะ ว่าการยกย้ายงานใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าสิ่งที่เราเตือนไปก็ลองเอาไปปรับใช้ให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆก็แล้วกัน เป็นกำลังใจให้กับกองที่1ใครเลือกกองนี้แล้วเพิ่งยกย้ายงานบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับงานใหม่ค่ะ กองที่2นะคะ มาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นี้ค่ะ เผื่อใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานหรือกำลังจะโยกย้ายงาน งานใหม่มีอะไรที่ดีขึ้นและอะไรที่แย่ลงบ้าง แอบดูหน่อยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งนี้ นั้น คิดมาดีแล้วนะคะ เงินนี่คือสิ่งที่จำเป็นเลย มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้น หรือว่าได้ไปทำงานอะไรที่มันดูแปลกใหม่ดูหลากหลายมากขึ้น สิ่งที่ทำให้คุณอยากเปลี่ยนนะคะ คุณดูเหมือนกับไม่มีอะไรจะเรียนรู้แล้วในที่ทำงานเดิมนะ เป็นไพ่6ถ้วยมันเหมือนกับมันมีแต่สิ่งที่เราต้องดูแลประคับประคองประคบประหงมอะแต่มันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็น passion ให้เราทำอะไรได้แบบดีขึ้นเลย เลยยิ่งทำให้คุณอยากเปลี่ยนจากคนรอบข้างด้วยซ้ำนะคะ อดีตบางอย่างทำให้คุณตัดสินใจได้ ส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนงานมันต้องเป็นตัวเราเองอยู่แล้วเนาะ แต่อันนี้กลายเป็นว่าคนรอบข้าง ไม่ค่อย เสริมสร้างให้คุณเป็นตัวคุณ ใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำว่าคุณอาจจะไม่สามารถทำตัวให้เป็นดั่งที่ตัวเองอยากเป็นในสภาวะการที่คุณทำงาน คุณก็เลยอยากที่จะเปลี่ยน มันดูแบบไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวกับใครอารมณ์เนี้ย The Hermit ใช่ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร ฉันอยากอยู่กับฉันเฉยๆ เธออย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม แต่พอมันยิ่งมีคนเข้ามายุ่งกับเรามากๆ เราก็ยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเปลี่ยนดีกว่า ใช่ไหม อีกสิ่งหนึ่งคืออะไร คือยิ่งคุณไม่มั่นใจนะคะ กังวล ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ไปเพื่ออะไร มันก็เลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยนมากขึ้น เดี๋ยวขอขยายด้วยนะ แต่ว่าขออนุญาตเปิดอีกใบหนึ่งก่อนนะคะ และสิ่งเนี้ยที่คุณกำลังจะเปลี่ยนนะ มันจะทำให้คุณต้องไปเจออะไรที่มันแปลกใหม่จริงๆนะคะ อาจจะเป็นสไตล์การงานใหม่ก็ได้นะ เป็นตำแหน่งแบบใหม่ก็ได้ คือ cross functional กันเองก็ได้ cross functional กันเลยทีเดียว ขอดู The Moon หน่อยค่ะ คือพอคุณดูเป็น The Moon อะ มันมีความกังวลการเปลี่ยนครั้งนี้ของคุณนะมันไม่ได้ดูชัดเจนด้วยคือคุณก็ยังดูกังวลคือมันดูเหมือนไม่ได้มั่นใจว่าฉันจะเปลี่ยนดีไหมเก็ตไหมแต่ว่าเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนแล้วมันดีกว่าก็เปลี่ยนแล้วค่อยคิด The Moon มันคือ9เหรียญอยากมีอิสระมากกว่านี้ ทำไมล่ะคะ ยิ่งคุณอยู่ที่เดิมอ่ะมันยิ่งทำให้คุณแบบไม่แบบผะอืดผะอมกระอักกระอ่วนในการจะพูดหรือสื่อสารบางอย่าง มันเหมือนอยู่ในสังคมที่มันไม่ใช่สไตล์คุณเลยจริงๆอ่ะถ้าไม่ดูจากไพ่นะ และดูแบบเหมือนกับมันก็มีความกังวลความเครียดความอึดอัดใจได้การรู้สึกเหมือนโดน manage โดนควบคุม โดนจัดการอารมณ์นั้นนะคะเนี่ยขัดแย้งกันไปหมดเลย มันมีแต่ความร้อนแรงให้แก่กันและกัน เนาะทีนี้ก็ลองดูหน่อยค่ะว่าแล้วการเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งนี้ อะไรจะเป็นสิ่งที่ท้าทายขึ้นคะเนี่ยอยากรู้หน่อย สำหรับกองนี้นะ คุณอาจจะไปแล้วเจอหินเลยนะ ต้องไปแบบแก้ปัญหาให้กับเขา จัดการปัญหาอะไรบางอย่างให้กับเขาซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งฉันอาจจะต้องสูญเสียเวลาส่วนตัว มันดูไม่ได้แบบชิลเหมือนที่เดิมละอันนี้น่าจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะอาจจะมีการเดินทางหรือว่ามันมีเรื่องปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเหมือนต้องสู้ กับอะไรหลายๆอย่างต้องไปแบบจากเดิมอาจจะ work from home ได้ใช่ไหมนี่ไปที่ใหม่ต้องไปตากฝนนะมันก็เลยทำให้เราอาจจะรู้สึกแบบฉันเปลี่ยนมาทำไมแต่ว่ามันเป็นปัจจัยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่คือความท้าทายของคุณมันไม่ใช่เนื้องานเท่าไหร่เลยเนื้องานมันคือ8ดาบ8ดาบคือการที่ต้องไปเคลียร์ปัญหาเดิมๆที่มันเหมือนเป็นตอเห็นไหมแต่คุณจะมีพลังงานของเพื่อนมาช่วยกันพอช่วยกันแล้วผลักอันนี้ลงไปได้คุณก็จะบินต่อได้นั่นเองนะคะ อะไรที่จะดีขึ้นบ้างคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สิ่งที่จะดีขึ้นคืออะไร สิ่งที่คุณรำคาญใจอะเรื่องเดิมๆคนมาพูดให้เรารู้สึกรำคาญนะจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ สิ่งที่จะดีขึ้นพลังงานของเพื่อนและคนรอบข้างดูดีนะโดยเฉพาะอะไรคะเป็นตำแหน่งไพ่คิงก็หัวหน้างานก็ได้นะหัวหน้างานของคุณเองก็จะมีการควบคุมสถานการณ์ได้ดีแล้วก็อาจจะมีลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานประมาณ3คนได้นะคะ 3-4 คนแล้วกันนะพูดไปเผื่อสักนิดนึงก็แล้วกันแต่ทีนี้งานหนึ่งคือที่มี่จะเห็นเลยสิ่งที่จะดีขึ้นก็คือไม่สามารถมีใครมาทำอะไรคุณได้เลยเพราะคุณก็มีความเก่งในตัวของคุณเองอยู่ และแน่นอนว่ามันจะมีการแบ่งเส้นชัดเจนเลยว่าใครทำหน้าที่อะไร นะคะจะไม่มีการมาก้าวก่ายหน้าที่การงานกันหรือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบกรับภาระของคนอื่นนั่นเองอะไรที่มันอาจจะแย่ลงล่ะคะ มีดีขึ้นมันก็ต้องมีแย่ลงใช่ปะ บางคนเขาบอกว่าเราต้องได้อย่างและเสียอย่างนะคะถึงจะเป็นชีวิตของเรา <laughs> การควบคุมนะเราบอกแล้วอยู่ที่เดิมมันสบาย อยู่ที่เดิมคุณอาจจะสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้เหมือนเป็นหัวหน้า ของตัวเองได้เลย ฉันอยากจะลาหยุดฉันก็หยุดได้นะไปที่ใหม่มันไม่ใช่ก็แน่นอนนะคะใครเพิ่งไปเริ่มงานนี่ก็อาจจะ ยังต้องไปสร้างพรรคพวกให้เวลากับตัวเองนะ นี่คือสิ่งที่แย่ลงก็คือการควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่าง ความสุขนะคะ <laughs> อันโอชะ ความสุขอันโอชะด้วยนะ โอเค สิ่งที่แย่ลงเลยนะคะก็คืออะไรหนทางของคุณเองบางครั้งมันอาจจะต้องเริ่มต้นจาก อันนี้ต้องพูดเป็นภาพรวมก่อนบางคนอาจจะเคยทำงานที่ สามารถอนุมัติ approve ได้เลยแค่ขั้นเดียวแต่อันนี้มันเหมือนกับมันต้องมีแบบแผน มันต้องมีการดำเนินการจากหลากหลายฝ่าย นะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าการทำงานมันช้าลง นั่นน่ะสักนิดหนึ่งอะนะ สี่ถ้วยคืออะไร โอเคบางครั้งสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วอาจจะมีแนวโน้มแล้วกันเนาะนี่คือแย่ลงใช่ป่ะอาจจะมีแนวโน้มที่คุณข้างในนั้นอะเขาไม่ได้แบบ accept ความคิดเห็นของคุณหรือ ความคิดของคุณเท่าไหร่ เป็นเพราะเขาก็ยังคงไม่ได้อยากรีบร้อนในการแก้ไขปัญหาจัดการในสิ่งนั้นๆสิ่งที่คุณควรทำเลยก็คือคุณต้องสู้ต่อไปนะคะบางครั้งก็อาจจะต้องยื่นหมูยื่นแมวแลกเปลี่ยนกันหน่อย อย่าทำอะไรด้านเดียวนะพลังงานไพ่มันเหมือนกับว่าคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในที่ทำงานใหม่นี้ การย้ายงานครั้งนี้ค่ะไพ่อยากจะบอกคุณว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะดูประสบความสำเร็จดู happy ดูมีอะไรที่แบบทำให้คุณได้ celebrate กับเรื่องบางอย่างหรือได้ไปเรียนรู้กับเรื่องบางอย่างเป็นปัจจัยของความสุขเลยค่ะ โหดีมากเลยอะ มั่นคงขึ้นด้วย ดังนั้นนะคะถ้าใครมาเลือกกองนี้อันนี้พูดก่อนนะคุณอาจจะต้องเสียอะไรบางอย่างไปซึ่งมี่มองว่าจะเสียตัวช่วยบางอย่างผู้ช่วยที่ดีที่เก่าอาจจะมีผู้ช่วยอาจจะมี buddy มีคู่หูที่นี่คุณอาจจะต้องทำอะไรคนเดียวมันเลยทำให้อาจจะไม่ได้มีที่ปรึกษาก็ไปปรึกษาหัวหน้างาน ซะ ทีนี้มี10ดาบกับ4ดาบอาจจะมีบ้างแหละที่คุณไปหวนคิดถึงอะไรในอดีต มันก็แน่นอนนะคะแต่สุดท้ายแล้วพอคุณ ได้ทำไปเรื่อยๆเรามองว่าคุณจะเหมือนแบบเห็นศักยภาพในตัวเองเพิ่มเติม ซึ่งสิ่งนั้นจะทำให้คุณก็จะได้สร้างเพื่อนสร้างพรรคพวกสร้างกลุ่มคนที่อาจจะแปลกใหม่อาจจะไม่ได้สนิทกับคนในองค์กรเดียวกันหรือทีมเดียวกันเก็ตไหมแต่จะไปสนิทกับคู่ค้าหรือไปสนิทกับทีมอื่นๆได้นั่นเอง คือถ้ายิ่งใครออกไปนะคะแล้ว เหมือนไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่าฉันจะออกไปแล้วมันจะดีไหมอะไรก็ตามแต่ไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะเราคิดว่าคุณน่ะสามารถจัดการทุกๆอย่างได้นะคะสถานการณ์ณตอนนี้ที่เอมมี่เห็นเลยก็คือดีมากเลยที่คุณยกย้ายและเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่างได้แต่มี่คิดว่าถ้าเกิดคุณใช้ระยะเวลาผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งในการทำงานที่ใหม่นะคุณสามารถที่จะจัดการปัญหาหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นเอมมี่เอาใจช่วยเพื่อนๆที่เลือกกอง2ตรงนี้นะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณโอเคแหละในช่วงหนึ่งมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่าทำไมฉันต้องไปตากฝนด้วยแทนที่จะทำงานอยู่บ้านชิลๆสบายๆนะแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณได้ผลตอบรับมาแล้วอะค่ะศักยภาพบางอย่างของคุณเพิ่มคุณอาจจะรู้ว่าโอเคแนวทางในการหลบฝนเป็นอย่างไรเห็นไหม จริงๆมันไม่ใช่การเรียนรู้ที่ดีหรอกนะหรือว่าที่มียกตัวอย่างมันอาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆนะคะแต่ว่ามันเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะหรือเป็นการมอบกำลังใจอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนครั้งนี้โอเคนะมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องไปเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณแต่ว่าแน่นอนแหละในสิ่งเหล่านี้มันจะมีสิ่งที่ดีแอบซ่อนอยู่อย่างแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ใครที่เปลี่ยนสายงานนะคะหรือว่าจะต้องไปเรียนรู้อะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอดทนนะแล้วก็สู้กับมันรับรองเลยค่ะว่าคุณจะสามารถทำได้สำเร็จอย่างแน่นอนใครเลือกกองนี้อย่าลืมมารับพลังงานที่ดีไปด้วยกันขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ กองที่3นะคะมาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ค่ะ การย้ายงานใหม่ของคุณจะมีอะไรที่ดีขึ้นหรืออะไรที่แย่ลงบ้างเราจะได้มาลองเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ อยากรู้ค่ะว่าการเปลี่ยนครั้งนี้ของคุณ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีไพ่หล่นมา2ใบเนาะ แล้วใบแรกมาเป็น The Devil มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะเปลี่ยน ซึ่งอาจจะเป็นอิทธิพลจากเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝงได้ หรืออาจจะเป็นการแบบไต่เต้าไปในที่ที่ดีขึ้นอารมณ์นั้น ใช่ไหม คุณอยากเติบโตอยากก้าวหน้าอยากแสดงพลังงานของคุณแล้วแหละ รู้สึกอยากมีความ challenge แล้วก็ท้าทายมากขึ้น ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าอยู่ที่เดิมต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ จะเติบโตได้มันต้องรอไปเรื่อยๆนะคะเลยทำให้คุณอยากเก็บหอมรอมริบอยาก วางแผนตัวเองในอนาคตล่ะ ดูชัดเจนนะกล่องนี้ และแน่นอนนะคะคุณอยากเอาเงินมาทำในสิ่งที่คุณชอบหรือเรียนรู้การเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มก้อน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของคุณเอง นะคะมันก็อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของการเงินนะแต่ว่าดูแล้วนะคะคือสมมติถ้าคุณอยากเปลี่ยนเพราะเรื่องเงินมันจะไม่ได้เงินนะแต่คุณอาจจะได้ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากกว่า7เหรียญคืออะไร คือคุณอยากแบบ action ในเรื่องของการงานอย่างของตัวเองให้อย่างเต็มที่ ทำไมคุณถึงเลือกที่จะเปลี่ยนงานเหรอคะ ก็มันอาจจะเบื่อกับพลังงานเดิมๆแล้ว แล้วก็อยากออกไปแบบเข้าสู่เส้นชัย มันก็ดูชัดเจนตอบโจทย์เราได้เป็นอย่างดีเนาะว่าเพื่อนๆหลายๆคนตรงนี้ก็น่าจะนะคะ ที่เลือกกองนี้นะ ก็น่าจะอยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หรือแบบตรวจสอบได้ ชัดเจนว่านี่คือ ผลงานของฉัน และจริงๆเราว่าคุณพร้อมแล้วแหละที่จะไปจากจุดนี้ที่คุณยืนอยู่จริงๆ บางคนอาจจะยังนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยกำลังชั่งใจอยู่ เพราะว่ามันมีไพ่ The Devil กับ1เหรียญ คุณอาจจะยังคิดในเรื่องของเรื่องรายได้นะ เรื่องของสวัสดิการต่างๆนะ การคือคุณคิดแบบค่อนข้างแบบมีจุดคุ้มทุนอะเช่นสมมตินะคะว่าคุณอาจจะได้เงินเยอะขึ้นก็จริง แต่ว่าถ้าต้องเดินทางเยอะ หรือต้องทำงานวันเสาร์เพิ่ม คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ไปเพราะรู้สึกไม่คุ้ม เก็ตไหมคือมันดูหลายอย่างมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆกองนี้ ก็ลองดูหน่อยค่ะ ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนนะ อะไรที่มันจะดีขึ้นบ้างคะสำหรับตัวคุณเอง เรื่องอะไรการเปลี่ยนงานที่จะทำให้คุณดีขึ้น มั่นคงขึ้น ตำแหน่งใหญ่ขึ้น นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่มีแนวโน้มแล้วกันเนาะ สิ่งที่ดีขึ้นมันกลายเป็นว่าสิ่งที่ใครเคยกดคุณเอาไว้ เคยดูถูกดูแคลนคุณเอาไว้ คุณจะพิสูจน์มันและทำมันให้ได้ดี คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะคะว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแล้วก็ไปทำงานนี้ได้ แต่จริงๆต้องยอมรับเลยว่ามันมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ คิดว่าการเปลี่ยนครั้งนี้สิ่งที่จะดีขึ้นคือเรื่องของตำแหน่ง แล้วก็ความมั่นคง ความชัดเจนในตัวเองว่าฉันอยากทำอันนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง มันเหมือนคุณมีความทะเยอทะยานในตัวเองมากขึ้นแล้ว อะไรที่จะแย่ลงบ้างคะ ในการเปลี่ยนครั้งนี้ มันจะไม่มีแล้วนะ ความสวยงามบนโลกใบนี้ <laughs> เศร้าจังเลย คือเราคิดว่ามันอาจจะ อะไรที่แย่ลงคือการชิงดีชิงเด่นนะคะ อาจจะไม่ได้มีในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจเท่าไหร่เลย เนาะนี่คือสิ่งที่มันอาจจะแย่ลง คือมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้ คือเราอาจจะวาดฝันในตำแหน่งงานใหม่เนี้ยว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น มันอาจจะมีมหากาพย์อะไรเยอะแยะมากมายที่ทำให้เพื่อนๆกองนี้อาจจะรู้สึก เอียงได้นะคะ ความต่างกันคืออะไรนะ หลักการในการแก้ปัญหา และสิ่งนี้ล่ะคะ มันคือการที่คุณดันไปแคร์คนอื่นมากเกินอะเลยทำให้บางทีคุณไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ต้องลดในเรื่องของการแคร์คนอื่นมากเกินไป ไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้าง หรืออยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองนี้ที่กำลังจะคิดจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ ก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเอง ทุกคนมีความแบบ เก่งในตัวเองอยู่แล้ว คุณต้องปรับตัวให้เร็ว รับมือให้ได้กับทุกสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะมีความสุขและสนุกสนานไปกับมัน แม้ว่าเรื่องเงินมันอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ คุณอาจจะเหนื่อยกับมันมาเยอะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าได้เงินไม่คุ้มเลย แต่จงปล่อยใจให้มันเป็นอิสระซะ ทำไม5เหรียญถึงขึ้นมา The Magician คุณรู้สึกว่าคุณทำไปเยอะมากเลยอะ แต่มันเหมือนกับสิ่งที่ได้ตอบรับมา มันไม่ได้แบบสนองนีดฉัน นะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราอย่าไปสนใจในเรื่องของการเงินมากเกินไปนะ คุณต้องสนใจในเรื่องของอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ นะคะ ก็เพื่อให้ตัวเองมั่นคงมากยิ่งขึ้นในระยะยาวนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ ใครที่กำลังจะโยกย้ายแล้วก็ได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็แสดงความยินดีด้วย แต่บอกแล้วว่ายิ่งคุณยิ่งสูง เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมยิ่งคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะมีอิทธิพลในเรื่องอื่นๆที่อาจจะบั่นทอนจิตใจของคุณได้ แต่อย่าลืมว่าคุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้เคียงข้างคุณนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกองที่3ด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องของการงานค่ะ และนี่ก็คือ 3 กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างด้วยละกันนะคะฝากหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วย ใครยังไม่ได้ไปกด follow ก็ฝากไปกด follow กันเอาไว้ ในนั้นก็จะมีการเลือกไพ่นะคะ หลากหลายหัวข้อให้เพื่อนๆได้เลือกในทุกๆวันเลย ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ